รู้หรือไม่ดอกผล ในทางกฎหมายเนี่ยมีกี่แบบนะคะโดยปกติแล้วนะคะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขากำหนดไว้เลยว่าดอกผลนั้นมีอยู่สองประเภทสองแบบด้วยกันคือหนึ่งดอกผลธรรมดาสองดอกผลนิตินัย ดอกผลธรรมดาก็คือสิ่งที่ ออกมางอกเงยออกมาจากตัวแม่ทรัพย์ ตามธรรมชาติแล้วตัวแม่ทรัพย์ก็ยังดำรงคงอยู่ต่อไปได้อย่างเช่น แม่วัวนะคะคลอดลูกออกมาลูกวัวเป็นดอกผลของแม่วัว วัวนม ไก่ไข่นะไก่ออกไข่มาไข่คือดอกผลธรรมดาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของแม่ไก่ นะคะ นมที่ออกมาจาก เต้า ของแม่วัวอ่ะอันนั้นนมก็คือดอกผลธรรมดาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองต้นมะม่วงนะคะ ออกผลมาเป็นลูกมะม่วงลูกมะม่วงก็เป็นดอกผลธรรมดาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติพอเกิดขึ้นมาปุ๊บต้นมะม่วงก็ยังอยู่ไม่ใช่เกิดปุ๊บตายเลยนะคะแล้วมีหลายคนว่าอ้าวเราคือดอกผลของแม่เราหรือเปล่า <laughs> ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ทรัพย์ไง <laughs> อะไรเงี้ยนะเออแต่ถ้าจะตีความก็อาจจะได้อยู่นะว่าเออเราก็เป็นดอกผลของแม่นะจริงๆไม่ใช่ดอกผลของแม่อย่างเดียวดอกผลของพ่อด้วยนะพ่อกับแม่ล้อเล่นนะอาจารย์ปุ้ยเป็นคนตลกเนาะ อ่ะคราวนี้ประเภทที่สองนะคะก็คือว่าดอกผลโดยนิตินัยอันนี้เป็นดอกผลที่กฎหมายเขากำหนดขึ้นมาอย่างเช่นเราให้เช่าบ้านใช่ไหมค่าเช่าก็คือดอกผลโดยนิตินัย เงินปันผลต่างๆนะคะที่เราไปทำสัญญาหรือว่าไปอยู่ในหุ้นส่วนเป็น เป็นหุ้นส่วนบริษัทอะไรต่างๆนะคะอันนั้นเงินปันผลก็ถือว่าเป็นดอกผลโดยนิตินัยนั่นเองนะคะ สรุปดอกผลมีสองประเภทไปศึกษากันให้ดีๆนะจ๊ะจะได้ไม่สับสนเนาะอ่า ถ้าอยากติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ติดตามอาจารย์ปุ้ยได้ทุกช่องทางอาจารย์ปุ้ย Annalin ในชื่อเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ กฎหมายง่ายนิดเดียว